ตะปบนะ มือขาดเลยนะแมว
ออกกล้องเลยนี่เอาคลิปด้วยเท่ด้วยพวกเราอ่ะ
แล้วประเด็นคือเราไม่ใช่ที่นี่ไง
ไม่กลัวโดนปลาดึงลงน้ำ <laughs> ตีเบ็ดทิ้งไว้ แบบ เนี่ย
ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตครับไปประกอบเบ็ดก่อนเดี๋ยวไม่ทันนะดีนะนะดี
สวัสดีครับ
หวดแล้วหวดแล้วเนี่ยครับเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วันนี้เรามาช้าแล้วเราต้องรีบก่อน
โอเคครับผม ไปครับติดตามรับชมกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา Channel ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ ผมไปเซอร์ไพรส์นาดี้นะครับผม ไปรับนาดี้จากที่บ้านนะครับโดยที่ไม่ได้บอกนะครับแล้วก็พามาที่ กระเตงไต๋วิชาญนะครับจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่กระเตงนะครับผม
ครับ
ก็ เดี๋ยวมาติดตามผลงานนะครับว่าวันนี้ ผมจะมีผลงานปลาอะไรให้ให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูได้ชมกันบ้างนะครับผมก็จากที่ สอบถาม ไต๋วิชาญครับ ที่กระเตงเนี่ยครับมีมี
ครับผมสวัสดีครับ
มีปลาอะไรบ้างครับผมที่ที่เราจะตกกันวันนี้
ก็มี มีปลากดปลาจวดปลาดุกปลาใบปอนะครับ แล้วก็ปลาคูด ปลากระเบนเนี่ย แต่ทางนี้ทางนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ กับว่าเราจะได้ขึ้นมาไหม แต่สิ่งที่ผมพูดมานี้ ก็คือ เคยได้ขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาวัดดวงกันครับแล้วก็
วันนี้เราลองกันดูครับ
คอยติดตามรับชมผลงานผมด้วยนะครับแล้วก็นาดีด้วยครับผมมือกล้องผม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมไป เรามาชมบรรยากาศ บริเวณกระเตงนะครับ ก็นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมนะที่มาขึ้นกระเตงตกปลานะก็ ฝากท่านผู้ชม ติดตามผลงานผมด้วยนะครับผม
เรื่อยๆหามุม กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วนะแมว
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมุมตอนพระอาทิตย์ตกดินสวย
ครับ
สี่โมง ยี่สิบครับ นี่ครับเหยื่อที่เราใช้ครับหนอนแดงนะครับหนอนริบบิ้นครับผม
ตอนนี้ถ้าจังหวะเราสมมติว่าห้าทุ่มยี่สิบนี้เราต้องเราต้องเปิดไปเรื่อยๆ
ดูปล่อยเมือกครับนี่ปล่อยเมือก ครับผมเดี๋ยว ผมจะให้ดูเทคนิคของไต๋วิชาญนะครับ อ่าไต่ก็จะ
เกี่ยวคือเกี่ยวตัวครับ เกี่ยวด้นอันนี้คือเกี่ยวด้นเพราะหนอนตัวใหญ่ครับ
อ่าเกี่ยว ครับ ใช้เบ็ดสองตัวนะครับ
นี่เราหนอนตัวใหญ่เราเกี่ยวคำใหญ่นะครับ เราจะเกี่ยวด้นแบบนี้
แมวลองไหม เนี่ยกินเนี่ยลองไว้ เจ๋ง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 ด้วย
ตกปลาเหยื่อนะเอาไว้ตกปลากระเบนครับผม
อ๋อโปรมันมีที่ แท่นแท่นวางแท่นยึดหลายแบบ
อ๋อ
ติดมอไซค์ติดมอเตอร์ไซค์ก็ได้ติดเจ็ตติดได้ทุกอย่างมันเป็นกล้อง action ไง
อ๋อแต่พวกนี้ถ้าเกิดสมมุติเราจะถ่ายเราต้องเดินไปกดมัน
ใช่ครับ มันมีมันมีรีโมทก็มี รีโมทสั่งก็ได้ แต่มันง่ายๆกดตรงหัวก็ได้ปุ๊บปุ๊บ
ไม่แบบอย่างอย่างพี่เล่นเงี้ยบางทีพี่ต้องติดไว้ที่ตัวไงพอพี่ปั่นเบ็ดคนเดียวเงี้ย
ต้องใช้คาดอกครับมีหมด
อ๋อเหรอ
มีผมคาดอกก็มีมันมีหมดติดหมวกก็ได้
อ๋อ
ติดหมวกแก๊ปอ่ะ แล้วก็น่ะแต่ว่าแกหมวกแก๊ปต้องระวังเวลาเราใส่หน้า
ครับ
มันจะฟับฟับฟับ มีติดไหล่ติดเป้
ถ้าติดหน้าอกนี่คือแบบนิ่งๆเลยนะ
ใช่เพราะอกเราไม่ได้หมุนไปหมุนมา
ครับข้างหลังข้างหลังเกิดอะไรขึ้นครับ
อุ้ยยังใหญ่เลยอะ
ยังใหญ่เลย
จะขึ้นไหม
ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น
ไม่ดีด้วยเอาเอาคันนี้ขึ้นให้ผมที
แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่กระเบนนะ
ไม่ใช่อะไม่รู้
โอ้คันโค้งเลยครับ สงสัยต้องมานั่งกับไต่ข้างหลังแล้วครับ
เออว่ะ
รู้สึกว่าข้างหลังยังเงียบๆดีอ่ะ
คันนี้ก่อน ผมกลัวจะขาดเลย
ใจเย็นครับใจเย็น
แล้วจะโอ้โหมันยกไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต้องเกี่ยว
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่กระเบน
ไม่รู้อะไรใหญ่
เรากินทีเผลอ
โอ้ยพี่
ยังไง
อะไรอ่ะ
มาแล้วปลาดุกทะเลครับ
ทะเล เอาขึ้นไง ต้องมาลากต้องลากขึ้นหน้าแพ นี่ครับ ดุกทะเลครับ สายแอบมานั่งหย่อนเงียบๆนะครับ กินเฉยเราตั้งใจตกตรงนู้น แต่ต้องย้ายมาอยู่ข้างหลัง
นี่ครับ
คันไต่เล็กนะครับแล้วก็สเตอร์ค่อนข้างสูงนิดนึง
ครับก็เลยจะกำลังจะ modify อ่าที่ตักก่อน
กำลัง กำลังโมที่ตักอยู่
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ
ใช่
นี่ครับ
กำลังโม โมด้ามอยู่ครับ เขาเรียกเฉพาะกิจ ยิงเลย ยิงเจาะเลยนะ
อ๋อเจาะเลย
เจาะด้ามเฉพาะกิจ เอาไว้อยู่นะแต่ไม่ใช่มันล่วงมาทางด้ามเลย มา
นะครับ
นี่ครับ
โอ้ย
โด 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 โดตัวนี้ไซส์ไม่ต้องสืบ
ปราบโลสองโลกว่า
มาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ
ดูหัว
โอ้ นี่ครับ
กำลังนั่งเพลินเลยแต่
อื ม
เออเล่นโทรศัพท์อยู่
เออ
เบลเลอร์ครับ
ปลาอะไรไม่รู้นี่ไม่ตกน้ำอ่ะ
ปลาดุกทะเลมาเอาออก
โอเค
ระวังเงี้ยงระวังเงี้ยง
เดี๋ยวพี่ลงที่พื้นนะเอาถ่าย
อ่า
หักเงี้ยงมันก่อนไหม
ได้ได้เดี๋ยวพี่ ทีนี้ว่าปัญหาของมันเนี่ย
โอเค
เราจะเอาอะไรจับให้มันอยู่
จับมัน เอาหัก
เดี๋ยวพี่เอานี้ดีกว่า
เราหักเงี้ยงมันก่อนดีกว่า
ไม่จับแล้วหัก โคตรฟุกเลยอะ
ทะเลครับดุกทะเลครับ
อืม
ยกขาดนะเนี่ยเอ็นพี่ทานไม่ไหว
ขาดไม่ไม่ไม่ไหวหรอก
เนี่ยขี้มักมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะผิด
เรากำลังหักเงี้ยงมัน
มันจะผิดคิว ตลอด เอาละครับ พี่น้อง
อืมอย่างเงี้ยมันแมวอุ้มได้เลย
เอาอีกข้างหนึ่งไง
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหักหมดแล้วสามทาง
โอ้โหสุดยอดครับ
โลเก้าขีด โอ้โหตัวมันเริ่มเลย
ทะเลดูหัวมันครับ
หัวไม่โตไปเลยนะ เดี๋ยวดูนอน
ปลาสมบูรณ์ด้วยอ่ะ
โคฟี่รอบดึก โดยฝีมือไต่วิชาญ นั่งชิวๆอยู่ด้านหลัง <laughs> ไปน้าแมว <laughs> เราเดี๋ยวเราสู้ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็มามา
อ่าก็เดี๋ยว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเข้าถ่ายทารุณกรรม นี่ ปลาจวดนะครับที่ตกได้นะครับ นอกจากเราจะมาทำเหยื่อได้แล้วนะครับ มื้อนี้ เราก็จะทำมาเป็นเอามาทำเป็นอาหารค่ำด้วยนะครับ นี่ใครไม่รู้จักปลาจวดนะครับดูลักษณะใกล้ๆทีนึง ปลาม้าปลาหางกิ่วดีๆนี่เองนะครับแต่ว่าตัวมันจะไม่โตนะครับ
อืม
ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันน้าแมวก็ยังไม่เคยครับน้าแมวก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ปลาปลาม้าปลาหางกิ่วนะครับ ก็ติดใจในรสชาติ เดี๋ยวนี้เราลองกินปลาจวดดูบ้างนะครับ ทำเป็นเมนูทอดนะครับ ทำเมนูง่ายๆครับที่ กระเตงไต่วิชาญเขามีเตาแก๊สมีกระทะ สำหรับทำกับข้าวให้นะ นี่
ประมาณ
อ่าเดี๋ยวมามาดูนะครับนี่เป็น อ่าปลาที่ไตเขาเอามาให้นะ เป็นปลาอะไรครับน่ะ
ปลาตุกกาครับ
ปลาตุกกา
ปลาตุ๊กตากระเบนอ๋อเบนเล็ก
อ๋อกระเบนเล็ก
น้อย อันนี้ไอ้เข็มปากคู่
นี่นะครับ
อ่านี่
โอ้ได้กินปลาหลากหลายสายพันธุ์ นี่ครับตุ๊กกา
เดี๋ยว เดี๋ยว
หรือกระเบนน้อย
เงาผมบัง นี่ครับ
หืม ถือโอกาสได้กินปลาแปลกๆเลยนะ
อ่ายอด
ไม่เคย ไม่เคยกินเหมือนกันครับตัวนี้ ทุกชนิดที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของผมนะ ที่จะได้ลองกิน โอเคเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า
ทอดหมดเลยนะ
อืม
มีตัวเล็กตัวน้อย
ของผมด้วยครับเป็นครั้งแรกของผมด้วยไม่ใช่ของนาดี้คนเดียวนะของผมด้วยเหมือนกันครับ
พอเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง ใช่ โอเคพอ
ไอ้ท่านทอดทอดอะไรให้ผมทานกันครับ
อ่าตุ๊กตาครับ
เป็นปลากระเบนเนาะปลาตุกาครับ
อ่าเบนน้อยนั่นแหละ
อ่า กระเบนน้อย ครับ โอ้โหหอมไปทั้งถึงข้างนอกเลยครับ อ่าแล้วก็จะมีปลาจวดทอดด้วยครับ
อ่ามีประจวบมี
น้องหัวปลาทู
โอ้ หอมมากครับ อยากให้ท่านผู้ชมอ่ะ มาอยู่ตรงนี้จริงๆครับโอ้โหกลิ่น ยอดเลยหิวเลยครับผม อ่า อ่ามาแล้วครับผม กับข้าวทานเล่นครับตอนนี้ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับเป็นอ่า ปลาจวดทอดแล้วก็ปลาตุ๊กแกนะครับหรือกับเออปลาตุ๊กกาครับปลาตุ๊กกาเป็นไอ้กระเบนนะครับ กระเบนตัวน้อยนะฮะ นี่นี่ปลาจวดครับ นี่ปลาตุ๊กกา เดี๋ยวผมลองชิมนะ อืม อร่อย
อืม เนื้อหวานเลย
หอยเป็นไงกะดิ อือหือ
ตัวเล็กแต่ว่าเนื้อไม่แพ้ตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ปนมาด้วย เห็นไหม
อือหือแจ๋ว กำลังกินเลย
นี่กินเล่นนะ
กินเล่นนะครับ
อืม
วันใหม่ครับก็วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมก็ หลังจากที่เราตกปลา ถึงเที่ยงคืนนะครับก็ได้เข้านอนกันหมดเลยครับผมนดีแล้วก็ไต๋วิชาญนะครับ คือผม ออกกะดึกมาด้วยขับรถมาเพลียครับผม รถติดด้วยเมื่อวาน ก็ มีอาการเพลียก็เลยตกแค่ครึ่งคืนครับแล้วก็เดี๋ยว เราเตรียมตัวครับที่ จะไปลงเรือครับลงเรือ ตกปลากันครับ ก็ เดี๋ยวเตรียมอ่า เตรียมที่จะเก็บอุปกรณ์แล้วครับเดี๋ยวจะไปลงเรือตกปลากัน ไต๋วิชาญบอกว่าเดี๋ยวเราไปลองลงเรือดูนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นประสบการณ์แบบใหม่อีกอ่า ที่ผมก็ยังไม่เคยนะครับ ที่ว่ามาลงเรือตกปลาปากอ่าวนะครับ แล้วก็ สถานการณ์ที่กระเตงตอนนี้ครับน้ำมันลง น้ำมันลงเยอะครับ ก็เดี๋ยวไปตกนะอ่าตกปลาในที่น้ำมันลึกกว่านี้นะครับ เดี๋ยว ตรงบริเวณพวกก่ำหอยอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมจะทยอยเก็บอุปกรณ์แล้วครับ เดี๋ยวลงเรือตกปลา ไปครับ โอ้เผลอแป๊บเดียวเอากูเราขึ้นมาแล้วครับ
นี่ กูเราน้อย มีสายพันธุ์ใหม่มาแล้วครับ
ผม ได้ปรากฏเออนาดีได้ปรากฏน้ำผึ้งนะฮะ
กดน้ำผึ้งครับ
ก็
ตัวจะเหลือง
น้ำ น้ำผมไปสองต่อศูนย์แล้วนะหมายนอกนะ
ๆ
หมายในอะผมกินขาดครับอันนี้ <laughs> หมายนอกต้องแต่ต้องยอมแกแล้วล่ะ <laughs> โอเคนะครับปรากฏปรากฏ น้ำผึ้ง
ก่อนพวกนี้คือต้องเขาต้องเข้าใจว่าแพพักผ่อนกับแพตกปลาไม่เหมือนกันนะ
อืม เพิ่งตีลงไปนะนี่เอาแล้ว
กดกดกด
ปรากฏครับผมว้า กดขี้ลิงใช่ไหม
กดธรรมดา
กดธรรมดานะ
กดกดแดงกดเอ้ยขี้ลิงขี้ลิงเล็ก
อ๋อ ขี้ลิงขี้ลิงเนี่ย
ลายเหรอ
ลายไหม
ไม่ไม่ลาย
ไม่ลายกดแดง
เหรออ๋อกดแดงครับ
กดหัวเลยมีกดเหลืองนะที่ที่นี่มีกดเหลืองป่ะครับ
น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะ มันเพิ่งจะขึ้น
อันนี้หอยแมงภู่ใช่ไหมครับ อันนี้หอยแมงภู่ครับ หอยแมงภู่
เขาลม
หอยลม ที่ห้อยๆเนี่ย หัวหอยนางรม ตอนนี้เราก็มาถึงหมายที่เราจะลอยเรือตกปลาแล้วครับ เขาเรียกว่าอะไรนะไต๋ ไอแบบเนี้ย
ฟาร์มแผงหอยนางรม
อ๋อ
อ๋อ
ฟาร์มแผงหอยนางรมนะ
ฟาร์มแผงหอยนางรมครับเรามาถึงแล้ว
มีดมามาแงะ
แงะเลยเหรอ
นี่น้ำไม่ลึกเลย
ถ้าตากแดดอย่างนี้ไม่ต ครับ
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวน้ำท่วม ว้าวน้ำตื้น
แอบเลย ก็เหมือนปลาไม้นะ
แทบไม่ต่างกันกับหมาม้าเลยครับปลาจวด
หางมันไม่ค่อยกิ่วเท่าไหร่
หมายหมายนี้ได้อยู่นะนี่นะ
ได้ครับ
พาลูกค้ามาเล่นได้นะ
มีที่หลบคลื่นหลบคลื่นหลบลมด้วย แล้วร่มนิดๆเนี่ยถ้ามีเนี่ยถ้าถ้าตกยาวๆเนี่ยมาปูตรงเนี้ยสบายเลย ร่มร่มเกี่ยวตรงเนี้ยอันนึง แต่ผมก็ไม่ค่อยร้อนนะ มันอยู่ที่ว่าเขาเขา safe เขาใส่เสื้อ safe แค่ไหนอะหมวกใบเสื้อตัวสบายเลย ผมนั่งได้เลยเนี่ยปกติปกติถ้านั่งอย่างนี้ไม่ใส่แขนสั้นนะเรียบร้อยแล้วผมอะ
เสื้อนี้มันเย็น
ไม่
เย็น
แพงไหม
ไม่แพงนะเนี่ยผมซื้อถูกมากตัวสองสามร้อย มันมีแบบดีแบบไม่ดีแต่คือแค่แค่เป็นผ้าร่มอ่ะก็โอเคแล้วอ่ะ อย่าเป็นผ้าอย่างอย่างน้าแมวก็ใส่เสื้อยืดมาไงเรียบร้อย อย่าใส่สีดำเอาง่ายๆสีดำมันดูดแดด
สอง
แล้วมันมีลมเรื่อยๆด้วยครับข้อดีมาเลยนะ ลมมันมันแรงตลอด
ไม่ไง ไม้บ้านนะ ต้องตกปลานี้ใช่ไหม
ปลานี่อันรอง รายได้หลักมันอยู่อีกอันหนึ่ง
คลิปอะไรอ่ะ
ที่พวก พวกสถานที่สัตว์ เรื่องอวกาศอะไรพวกนี้ อืม คันโกงคันโกง
เป็นไงเป็นไง ไม่รู้ว่าคันใครไม่รู้ว่าปลาก่อน
<laughs> คัน คันเขาเราเท่ เฮ้ยเฮ้ย
ติดภารกิจ
อุ้ย
โหไซส์สวยอะตรงเนี้ย
เมื่อกี้กินคันน้ำกินดูคันน้ำแมวอยู่กดคันผมเฉยขาดเลย อะไรวะ แมว กดหัวทิ่มเลยขาดเลย ขาดไปเลยครับ
เอ็นอะไร
เอ็นมันเอ็นมันเอ็นมันเล็กด้วยสิบสิบห้าปอนด์เอง
อ๋อ ต้องเผื่อต้องเผื่อ
อุ้ย กูว่านะ ไม่ใช่กดเนี่ยมันเหมือนปลามีเขี้ยวอ่ะ
ไอ้บักเปล่าใช้อะไรใช้อะไรเก
ไข่กุ้งครับ
เออเผื่อโดนไอ้นั่นละ
อีคุดแน่เลยอ่ะ
ไม่กูเราก็ไอ้คุดอะ
เออเสียเป็ดเป็นใส่หน้านะแมวเป็นใส่หน้าหน่อย อีคุดตรงเนี้ยเล่นทั้งของขาดเลย
โอ้โหคันโค้งเลยอ่ะโอ้ย ปลาอะไรปลาอะไร โอ้สุดยอดอ่ะกดสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับ อือหือ
หืมหืมหืม
ปลาอะไรปลาอะไร
กดเปล่าวะ
ไอ้คุดเปล่า
แปลกๆหน่อย
ไอ้
โอ้ย
ปลาไปปอโอ้ยเป้าหมายมาแล้ว
เฮ้ยแมวเปลี่ยนใส่หน้าหน่อยเชื่อผมเมื่อกี้แม่งมีคุดขาดเลยอ่ะ
ครับ
ลองไหม
ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยใบปอครับผม
ไอ้ปอ
โชว์หน่อยโชว์กล้องนี่หน่อย
ดีใจดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับ
นี
เอ้ย่เอ้ย
ใจด้วย
อืมไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตัวดีหน่อยตัว size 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 ดีหน่อย
นี่หมายนอกมาแล้วครับ
เอ๊กดขี้ลิงครับ ฝีมือไต๋วิชาญ สวยๆเลยไซส์นี้ เนี่ยสบาย คือแต่ถ้าไปเจอพวกยี่สกไซส์ใหญ่ๆอะ
โอ้ยแกนะแต่ละตัว
โอ้ กดเคลิงไอ้กดแดง
แต่ละดอก อันนี้เขาเรียกกดหมูนะนี่แบบเนี้ย
มันกดหมูมันจะปากไอ้กดแดงมันจะหัวโต
ตัวดำปีด้วย
กดเทาครับกดเทา
เลนเยอะ น่าจะเป็นเปื้อนเลนมากกว่า
ฮะ
ไม่ในเหลืองเนี่ยแต่จะเป็นเปื้อนเลนมันเลยอยู่
ใช่
โอ้โห มีไซส์ครับ
กดแดง กดโอ้โหกลืนเลย ครับย้ายหมายครับเข้ามาหลบคลื่นหน่อยนะครับ
หมายใหม่ครับตีไม้แรกก็เอาเลยฮะ
หมายแรกนะครับหมายใหม่ว่าตรงข้างนอกคลื่นค่อนข้างแรงนะครับ เปลี่ยนหมายมาโซนที่น้ำตื้นกว่าเดิมหน่อยครับ
นะครับโอ้โหคันงงเลย
ไซส์เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้น่าจะเคืองเคืองเลยครับตัวนี้
กดน่าดู
โอ้โหเป็นไงนั่นไงครับว่าแล้ว
โอ้ย
จอดครับ กาครับผมรอดน้ำมาเลยเมื่อกี้
นึกว่าจะไม่เจอแล้วครับไตบอกนี
เอ้ย่ โอ้ยเลย
สะพือมาเลย
ได้ปลาแปลกตลอดเลยวันนี้
นี
เฮ้ยตุ๊กกาน้อย
่ ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มีเงี้ยงมาครับ
มีครับเงี้ยงหลัง
มีเหมือนกันใช่ไหม
เงี้ยงเงี้ยงที่หางนะ
ครับ มาแล้วครับตุ๊กกาที่เรากินเมื่อวานนะครับบางคนยังไม่เห็นชัดๆว่าหน้าตาเป็นไง นี่เป็นอย่างนี้เลย โอ้ย งานเข้า กดยัง
อื้อหือ
มาปรากฏ
กดใหญ่ครับ
ไอ้สวยเลยครับ
อ่า
ไม้แรกก็เอาเลยครับจอดหมายนอก อุ้ยปรากฏแดงหัวเป็นหัวเบลเลอร์เลย
เป็นไงครับ
ไอ้สวยเลย โดยฝีมือน้าแมวครับผม
อ่าครับผมเดี๋ยว เมื่อกี้นาดี้ได้ใบปอขึ้นมานะกินกุ้งครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอากุ้งเกี่ยวดูบ้าง
แดงก็กินแมวยังเหมือนกันไม่พอ งานหยาบแล้ว โอ้โหนะโอ้โหโอ้ยแมวใจะเย็น
เอ้ยขอให้เป็นใบปอนะ ขอให้เป็นใบปอนะ
โอ้ย
แต่ไม่น่าใช่น้ำหนักไม่ไม่ได้
มันจะมันจะโฉบเลยใบปออ่ะ เอานะอะไรก็เอาไปก่อน
เอ้ยอะไรก็ใบปอเปล่าวะใบปอเปล่าวะ
เอ้ย เอ้ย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 
เอ้ย โอ้แม่ง
ไม่ใช่ไอ้หลาวไอ้หลาว
โอ้โห
ไอ้หลาวเนี่ยไอ้หลาวคันหลาว
เหลา
หน้ายาวๆอย่างเงี้ยปรากฏหลาว แปลกมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ นี่นี่เหมือนสวายไหม เขาเรียกจรวดทางเรียบไอ้หลาว
ปลา อ่า เขาเรียกไอ้หลาวใช่ไหมตัวแรก
คันหลาว
โอ้กดเป็นไงกดคันยิบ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 
วิ่งอย่างกับปลาสวายเลย
ไม่
แต่กุ้งต้องขยันเช็คเหยื่อ
อืม
หมดไว บางทีหมดแล้วไม่รู้เรื่อง
ใบปอใบปอเปล่าใบปอเปล่า
ไอ้ไปปอวิ่งกว่านี้ คันหลาว
ไอ้หลาวอีกแล้วโอ้โห
คันไอ้กดคีริงคีริง
กดกดกดที่ลิงเหรอ
คีริงไซส์ใหญ่ โอ้แค่นี้ก็มันแล้วคีริงไงไซส์เนี้ยโอ้โห
เป็นไง
อืม
เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับ
<laughs>
อ่า
ไซส์สวยไซส์สวย
มาสองคน สามคนกับลูกค้า
ไอ้กดหมูไอ้
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวถ้ามีเข้าไปแล้วเดี๋ยวไอ้นี่มา
กดหมู
ได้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  ครับ ตามพี่สวัสดี
เพื่อ ความปลอดภัยของเราเองนะฮะเวลาเรา เอาปลากลับบ้านนะครับ หักเงี้ยงมันก่อน เดี๋ยวตอนเราเอาปลาจับปลาใส่ถุงอะจะโดนเงี้ยงมันทิ่มเอานะฮะ ผมจะปลด หักตลอดนะฮะ หักเงี้ยงมันออก
ผมโยนเลย
โอ้โห ปลดให้หน่อยครับกลืนเลย
ต้องมีต่อ อ้าวครับ น้ำแมวหักเงี้ยงเลยนะ
ในเวลาที่เราต้องกลับแล้วครับห้าโมงครึ่งแล้ว ก็เดี๋ยว ดูผลงานปลาของเรา
ในทริปนี้ก่อน
ดีกว่าอ่าในทริปนี้นะครับนี่ครับ จัดไป
รถ รถ
หนึ่งถังแดงครับ มีปลาดุกอ่าปลาดุกทะเลด้วยนะอยู่ข้างล่าง ตัวใหญ่
มองไม่เห็น
แล้วก็มี
ไอปอ
ปลาใบปอด้วยมีตุ๊กกาด้วยครับนี่ ปลาใบปอ ปึ๊บ
ลื่นนี่
อ่านี่ ครับผมก็ผมและนาดี้นะฮะก็ต้องขอตัวลา
ไปก่อน
เพื่อนๆท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ
ไต๋วิชาญ
ไต๋วิชาญด้วยนะครับที่
ฝากเบอร์
อ่า
พามาตก
พาผมมาตกปลานะครับแล้วก็ ฝากไปบอกเบอร์หน่อยครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งครับ เจ็ดศูนย์สี่ครับ แปดแปดสองห้าครับ เตงตกปลาวิชาญฟิชชิ่งครับปากอ่าวบางตะบูนครับ
โอเคแล้วก็ทริปนี้ผมก็ต้องลาไปแล้วครับผมเดี๋ยวมีธุระกันด้วยนะเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ของที่กระเตงอีกฮะ ก็ฝากติดตามผลงาน ช่องแมวกินปลา Channel ไว้ด้วยนะผมช่องเล็กๆแต่ ทำเต็มที่ครับผม ครับผมสวัสดีครับ